วันนี้มาเล่นคอนเสิร์ตเฉยๆขออนุญาตไม่
ไม่ได้
ตายแล้ว ติดตลกก่อนไม่อยากซึ้งเดี๋ยวร้อง
รักไป รักไปนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ทุกๆคนเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งใน ซีรีส์ของเราทั้ง2ซีซั่นเลยพี่ๆทีมงานครอบครัว GMMTV นะครับหรือว่าจะเป็น คอนเสิร์ตนี้ ทุกๆท่านเลยพี่ๆ backstage คุณครูต่างๆแดนเซอร์พี่ๆนักดนตรีทุกคนเต็มที่น่ารักมากๆขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจ ทำให้พวกเราได้ยืนเวทีนี้อย่าง อะไรดีอย่าง ดี
สง่างาม
ครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครอบครัวผมครับไม่รู้อยู่ ตรงไหนขอบคุณมากๆขอบคุณแม่สวัสดีมาก
ครับ
ดีขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณลุงของผมที่ ถ้าไม่บังคับผมเล่นกีตาร์ในวันนั้น ก็จะไม่มีสารวัตรในวันนี้ ขอบคุณลุงหมูมากๆครับขอบคุณ ที่เลี้ยงผมมาเป็นอย่างดีครับ แล้วที่สำคัญ ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับขอบคุณที่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังเชื่อมั่นในตัวพวกเราขอบคุณ ที่ทำให้ พวกเรามีวันนี้ เชื่อไหมครับ
เชื่อ รักไป
แม่ผมเคยบอกกับผมว่า เรา โอ้เป็นเงี้ยเป็นนักแสดงไม่รอดหรอก นิสัยอย่างเงี้ยไม่ได้หรอก
โอ้ย
ทุกวันที่ผ่านมาผมพูดตรงนี้เลยว่า ไม่มีวันไหนที่ผ่านไปง่ายครับ
โอ้ย
แต่นอกจากเพื่อนนอกจากครอบครัวผม ที่ผมผ่านไปได้ของพวกคุณครับขอบคุณครับ ที่สำคัญนะครับวันนี้เราจะเกิดคอนเสิร์ตดีๆไม่ได้เลยถ้าขาดสปอนเซอร์สองด้านนี้นะครับ
โอ้ยขอบคุณเลย
ขอบคุณมากๆครับ
รักไป
มา ร้องเพลงกันต่อดีกว่า ต่อไปนะครับเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกันร้องดังๆนะครับเพลงนี้มีชื่อว่าคู่กันครับ